ที่นครนายกเนี่ยนะครับส่วนงานของแคทที่มาดูแลที่นี่คือสำนักงานบริการลูกค้า
ค่ะ
กสทนครนายกนะครับเป็นหน่วยงานที่ประจำอยู่ในจังหวัดนครนายก
ค่ะ
นะครับเราได้รับมอบหมายจากกสทนะครับโดยคณะกรรมการบอร์ดเนี่ยมอบหมายมาให้ทำหน้าที่เป็นผู้ ดูแลในการขยายโครงข่ายในที่นี้มี2ส่วน ส่วนที่เป็นโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงหรือไฟเบอร์ออปติก
ค่ะ
กับโครงข่ายที่เป็นระบบ Wi-Fi
ค่ะ
นะครับ Wi-Fi เนี่ยเราจะขยายให้มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในเขตเทศบาล
ค่ะ
ในขณะที่เคเบิลใยแก้วนำแสงเนี่ยจะครอบคลุมในพื้นที่ ในแหล่งเศรษฐกิจและบนถนนเส้นทางหลัก
อืม
ในระยะเฟสแรก
ค่ะ
นะครับเฟสต่อไปก็จะเป็นการขยาย ให้มีพื้นที่ครอบคลุมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ลงไปถึงระดับหมู่บ้านในอนาคตครับ
ค่ะหมายถึงว่าจริงๆแล้วแคทเนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปทุกจังหวัดหรือเปล่าคะหรือว่านี่ไม่เพราะที่นี่เป็นจังหวัดนำร่องเรื่อง smart province เลยต้องมี
ปกติสำนักงานของแคทเนี่ยจะมีสำนักงานที่ชื่อว่าสำนักงานบริการลูกค้าอยู่ทุกจังหวัด
ค่ะ
ทั่วประเทศมีอยู่100 กว่าสำนักงานครับ
อ๋อค่ะ
โดยที่จังหวัดนครนายกเนี่ยก็จะมีสำนักงานประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่
ค่ะ
นะครับผมเองเป็นผู้จัดการสำนักงานอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่ดูแลแล้วก็คอยประสานงาน ระหว่างหน่วยงานของแคทกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่
อืมแล้วความพิเศษ ของที่นครนายกเพราะว่าได้ยกเป็น smart province ตรงนี้นี่ทำให้ต้องทำงานหนักมากขึ้นหรือว่ามากกว่าที่อื่นๆไหมคะ
ตอนนี้ถ้าถามว่างานหนักมากไหมเนี่ยหนักมาก
อืม
นะครับด้วยจำนวนพนักงานกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นนี่เป็นสัดส่วนที่ผกผันกันเลยเพราะงานเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราถ้าจะพูดให้ทันสมัยนะครับ หนักยังไงกสทนครนายกเอาอยู่ครับ
แล้วจริงๆเราต้องวางระบบอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนคะกับการเตรียมความพร้อมในการที่จะเป็นต้นแบบอะค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราได้ทำไปก็คือเราขยายโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกในเฟส1เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับระบบ
ค่ะ
Wi-Fi ก็เสร็จแล้วคนที่เข้ามาในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับสามารถจะเปิดหน้าจอ เครื่องแท็บเล็ตนะครับหรือคอมพิวเตอร์พกพาเนี่ยนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโน้ตบุ๊กก็จะเห็นเป็น หน้าเว็บขึ้นมานะครับเป็นเว็บฟรี Wi-Fi ของ CAT นะครับ
อ๋อ
ซึ่งสามารถใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับเมื่อล็อกอินที่นี่แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับ
ค่ะ
ICT ฟรี Wi-Fi by CAT ได้ทั่วประเทศ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ก็เท่ากับว่าคนนครนายกเนี่ยคือในเมืองนี้สามารถใช้ Wi-Fi ได้ฟรีหมด
ฟรีครับในเขตเทศบาลฟรีหมดแล้วครับในอนาคตก็จะขยายลงไปเรื่อยๆพยายามจะให้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดตามนโยบายของ